ไมค์ ควินซีย์ถ่ายทอดโดยตัวตนที่สูงขึ้นของเขา ปัญหาต่างๆในโลกไม่มีทีท่าว่าจะหายไปแต่กลับแย่ลงเรื่อยๆและปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจ้องมองคุณอยู่ตรงหน้าอย่างไรก็ตามเบื้องหลังในระดับสูงสุดการเจรจามากมายกำลังดำเนินไปเพื่อบรรลุความสำคัญ อันดับแรกในฉนวนกาซาเพื่อสร้างเส้นทางที่ปลอดภัยสำหรับพลเรือนทุกคนที่ติดอยู่ที่นั่นขณะที่พวกเขาถูกทิ้งระเบิดอย่างไร้ความปราณีจนแทบจะไม่มีทางหลบหนีได้ หลายอย่างขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ไม่น้อยไปกว่าการขยายตัวของสงครามมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าบนโลกที่คอยดูแลสถานการณ์แต่คุณเป็นคนเขียนบทเอง เราสามารถใช้อิทธิพลของเราเพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องต่างๆจะไม่หลุดมือแต่ท้ายที่สุดแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของการกระทำของคุณได้คุณได้รับคำแนะนำมากมายที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ แต่ก็มีคนใจร้อนที่ไม่ใส่ใจกับการสังหารที่อาจเกิดขึ้นความรู้สึกที่ดีมีไม่เพียงพอและสถานการณ์ที่ยากลำบากจะต้องสงบลงเพื่อป้องกันผลลัพธ์ที่ร้ายแรงกว่านี้ แน่นอนว่าดวงวิญญาณหลายล้านดวงที่สวดภาวนาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สงบสุขนั้นส่งผลต่อเส้นทางที่กำลังดำเนินอยู่และใช้เวลาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะนำคุณเข้าสู่คำทำนายของอาร์มาเกดดอนนั่นไม่เคยเป็นชะตากรรมของมนุษย์และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าจะไม่ยอมให้โลกแม่ธรณีถูกทำลาย คุณได้มาไกลมากในการมาถึงตำแหน่งปัจจุบันของคุณและคุณกำลังมุ่งหน้าสู่สวรรค์และคุณจะไม่ถูกปฏิเสธ ผู้ที่เลือกความรุนแรงและสงครามเพื่อแก้ไขปัญหากำลังสร้างเส้นทางอื่นที่จะสะท้อนถึงเป้าหมายของพวกเขาในความเป็นจริงพวกเขากำลังละทิ้งแรงผลักดันของการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นซึ่งไม่สามารถเทียบเคียงได้ จึงมีความเป็นไปได้ว่าสถานการณ์แปลกๆอาจเป็นผลของเหตุการณ์บนโลกเส้นทางทั้งสองที่แตกต่างกันจะปรากฏชัดเจนในเส้นเวลาที่ถูกต้อง ดังนั้นดวงวิญญาณที่รักเหล่านั้นที่ลุกขึ้นยืนจะเดินทางต่อไปในการเดินทางนั้นทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมและอยู่ในจุดที่ควรอยู่ตามแรงสั่นสะเทือนที่สูงกว่า มันเป็นเรื่องของการรักษาความสงบเมื่อเรื่องต่างๆดูเหมือนจะหลุดมือไปโดยรู้ว่าพระผู้ยิ่งใหญ่อยู่กับคุณเสมอและมีอิทธิพลเพียงพอที่จะช่วยให้คุณบรรลุผลที่ต้องการ ความสงบสุขที่เกินกว่าที่คุณคิดจะมาเยือนและจะเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับการฟื้นตัวของคุณต่อศัตรูแห่งแสงสว่างคุณจะได้เรียนรู้มากมายจากช่วงเวลาแห่งพลังที่ไม่มั่นคงมากมายนี้และด้วยการยึดมั่นในความเชื่อของคุณชัยชนะก็จะสิ้นสุดลงความมั่งคั่งจะไม่มีอยู่ในนั้นเพราะที่ซึ่งคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะบรรลุผลสำเร็จด้วยพลังแห่งความคิด อนาคตของคุณนั้นแน่นอนและดวงวิญญาณทั้งหมดจะพบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ตามระดับการสั่นสะเทือนของพวกเขา ทุกสิ่งที่ดูเป็นของแข็งนั้นประกอบด้วยอะตอมหลายล้านล้านอะตอมที่รวมตัวกันในการสั่นสะเทือนระดับล่างความลื่นไหลนี้จะชัดเจนมากขึ้นเมื่อคุณยกการสั่นสะเทือนขึ้นและช่วยให้คุณสามารถควบคุมมันได้เช่นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายอีเทอริกของคุณเพื่อกำจัดข้อบกพร่องใดๆที่คุณได้สืบทอดมาจากชาติที่แล้ว พูดง่ายๆก็คือมันคือพลังแห่งการคิดของคุณเหนือสสารและในระดับที่น้อยกว่านั้นมันยังปฏิบัติการอยู่ในขณะนี้ด้วยซ้ำนี่เป็นเหตุผลที่ดีที่เรามักจะเตือนคุณให้ระวังวิธีใช้พลังแห่งความคิดของคุณ ชีวิตส่วนใหญ่ของคุณได้รับการจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เป็นไปตามแผนชีวิตของคุณหลังจากที่คุณได้รับความเห็นชอบแล้วว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของคุณ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่สำคัญในชีวิตของคุณเกิดขึ้นโดยบังเอิญเช่นคุณได้พบกับคนที่เหมาะสมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนของคุณและมีความสำคัญทางตรรกะเช่นใครจะกลายมาเป็นคู่ของคุณ คุณได้นำถูกพาให้มาพบกันและโดยปกติแล้วคุณทั้งคู่จะรู้สึกถึงได้ความเชื่อมโยงและผูกพันกันแม้ว่าคุณจะแยกทางกันในชีวิตบั้นปลายคุณก็สามารถมั่นใจได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะเดินตามเส้นทางที่วางแผนไว้สำหรับคุณ เราขอพูดอีกครั้งว่าไม่มีอะไรที่มันสำคัญจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญดังนั้นใช้ชีวิตอย่างจริงจังและระวังการตอบสนองของคุณพลาดโอกาสในการปฏิบัติตามแผนของคุณมั่นใจว่าแผนนั้นจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างอาจฟังดูเป็นไปไม่ได้เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีเจตจำนงเสรีและสงสัยว่าสิ่งต่างๆจะดำเนินไปได้อย่างไรเมื่อคุณตกลงแผนชีวิตไว้แล้วตระหนักว่าคุณมีเวลาว่างมากมาย ดังนั้นคุณจึงไม่ใช่หุ่นยนต์อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวยเราจะจัดเตรียมประสบการณ์ของคุณเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ชีวิตดำเนินต่อไปโดยที่พวกเขาไม่รู้ว่ามันได้ถูกกำหนดไว้สำหรับพวกเขาอย่างไรแต่มันก็ก้าวหน้าเช่นเดียวกับจิตวิญญาณอื่นๆคุณสามารถหลงทางได้ แต่มั่นใจได้ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณกลับมาสู่เส้นทางเดิมเพื่อใช้เวลาของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราทักทายคุณด้วยความยินดีและมีความสุขเมื่อคุณออกจากร่างกายระหว่างการนอนหลับและโดยธรรมชาติแล้วเราจะเปิดใจเพื่อหารือเกี่ยวกับคำถามหรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้น มีอะไรอีกมากมายให้ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระดับที่สูงกว่าและมิติที่สี่ก็คล้ายกับโลกแต่จะแตกต่างกันมากเมื่อมองจากมุมส่วนตัว พลังแห่งความคิดนั้นทำให้คุณสามารถคิดได้เกือบทุกอย่างที่มีอยู่คุณสามารถคิดว่าตัวเองไปยังสถานที่อื่นบนโลกได้ทันทีและการเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องปกติคุณยังสามารถคิดถึงอาหารหรือเครื่องดื่มของคุณเพื่อให้ครอบคลุมความต้องการสิ่งของที่จับต้องได้ด้วย สิ่งเหล่านี้บางอย่างเป็นเรื่องล้ำยุคแต่ขึ้นอยู่กับพลังแห่งความคิดของคุณเกือบทุกอย่างเป็นไปได้แน่นอนว่าชีวิตจะง่ายขึ้นมากและบางทีการย้ายไปยังจุดหมายปลายทางของโลกในทันทีก็ถือเป็นความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคุณที่พร้อมจะลุกขึ้นมาจะได้พบกับครอบครัวและเพื่อนๆของคุณอีกครั้งและจะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้ง ฉันมอบความรักและพรแก่คุณและขอให้แสงสว่างทำให้วันของคุณและเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณสดใสขึ้นข้อความนี้มาผ่านทางตัวตนที่สูงกว่าของฉันตัวตนที่เป็นพระเจ้าของฉันและทุกจิตวิญญาณมีความเชื่อมโยงกับพระเจ้าเหมือนกัน ในความรักและแสงสว่าง ไมค์ ควินซี แปลโดยบุส